ก็สวัสดีครับมาเจอกันครับกับ อี พี ที่เก้านะครับ มาต่อกันเลยครับ นะเมื่อวานผมนอนนะผมพักในนี้ก็ ผมกด หินไว้นะครับแล้วก็ ฟาร์มผมสร้างหินไว้ก็มากดสร้างต่อไปเลยนะ เราดูก่อนว่าโอเคหรือ เลือดนะครับตอนนี้ขาดเลือด ก็เลือดอย่างแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ตัววาร์ปอย่างหนึ่งนะแล้วก็ปฏิทินนะ ปฏิทินแล้วก็ หีบประจำวันนะครับ หีบประจำวัน เปิด เปิด โอเค ตอนนี้ก็ไปต่อได้เลยครับ เราติด quest line ลบก่อนตอนนี้เราเลเวลสิบแล้วเหลือแค่สอง quest ปรมาจารย์ในการล่า ทีนี้ครับ นี่ต่อกันเมื่อวานตรงนี้ นะครับไปลุย แล้วก็ดูจากแผนที่นะครับที่เราทำ mark ไว้จะเป็นลูกศรสีน้ำเงินนะครับจะเป็น ตัวที่เรา mark จุดที่เราจะไปนะครับส่วนลูกศรสีแดงจะเป็น สัญลักษณ์ของ quest หลัก Origin นะครับ หนีอย่างเดียวครับตอนนี้ มันจะให้เราหนีหรือไม่ให้มันเราหนีก็สุดแล้วแต่มันเลย <laughs> นะครับ อ่าผ่านกล่องผ่านกล่องเก็บก่อนโอเค ยาวไปเลย คือผมพยายามจะไม่ตัดนะถ้าอย่างมากผมแค่จะ อ่าปรับความเร็วนะครับ แต่บางทีผมก็ไม่ปรับนะผม ถ้าผมจะปรับผมจะเอาไปเข้าโปรแกรมนะครับโปรแกรมแต่ถ้า ผมไม่ปรับผมก็จะ บันทึกหน้าจอนะครับแล้วก็สดนะครับ ไปเลยนะครับ ก็จะได้ไม่งงนะครับ เนี่ยครับถึงแล้วที่เราปักไว้ เนี่ย โหดอยู่นะประมาณสองร้อยมั้ยหรือร้อยเจ็ดสิบนี่แหละเดี๋ยวดื่มก่อน ไปลุย อย่าไปกลัวมันนะครับมาสองร้อยเจ็ดสิบ เรามีตัวนี้อยู่เราไม่กลัวนะเนี่ยเราสามารถได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยเราจะเพิ่มเลือดขึ้นมาเห็นไหม เพิ่มเลือดขึ้นมาแต่เมื่อเหมือนมันไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลย นะครับไม่คุ้มเลยอ้าวฟันต่อไป น่าจะไม่รอดรอบเนี้ยตายแน่นอน หนึ่ง สอง สาม อีกทีสุดท้ายครับ โชคดีมีโล่ โล่ด้วย ดอทด้วย พอจะรอดตายได้อยู่ผมอะ แต่ก็ไม่แน่ สิบหก อะไรกันเนี่ย ยี่สิบก็เอา อื้อหือ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ไม่ได้ตายแล้ว เฮ้ย ดอท เฮ้ย โชคดีว่ะ สุดยอด ขอเถอะ ขอเถอะ อืม ตาย โอ้โห ตายจนได้ เราไม่ยอมแพ้นะครับ เอาใหม่ ตายได้ไงเนี่ย <laughs> อีกนิดเดียวเอง สิบสอง ไม่สู้จ้า ผมจะพยายามทำคลิป ให้ได้น้อยที่สุดประมาณ เจ็ดแปด นาทีพอนะ เพื่อว่าไม่อยาก ให้คลิปมัน ยาวแล้วยาวเวลาอัพมันอัพนานด้วย แล้วก็ คนดูก็จะเบื่อนะ ถ้า อัดสั้นๆเราก็สามารถ เลือกดูได้นะครับ ไป เอาใหม่แก้มือ คราวนี้เราต้องชนะนะครับ รอดไหม ใส่ค้างคาวไปช่วยครับ ใส่ค้างคาวไปช่วย เอาสิบเอ็ดก็ยังดี อือหือ ดอทผมเลย รอดไหมเนี่ยผมเนี่ย โอ้โห ตายอีกแล้ว พักคลิปก่อน